สวัสดีค่ะ วันนี้สุรถบ้านนะคะ มีรถเข้าใหม่คันหนึ่งค่ะ เป็น โตโยต้า วีออส ค่ะ คันนี้นะคะ ปี ศูนย์แปด ค่ะ เกียร์ออโต้ไฟฟ้านะคะ ตัว E นะคะ เบรก เอ บี เอส ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ รถบ้านเลยนะคะ สีสันสวยงามค่ะ คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ สีรอบๆคันนะคะ คุณลูกค้า สีไม่มีแตกไม่มีร่อนเลยค่ะ สีหลังคานะคะ สวยงามค่ะ คันนี้ ค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ลูกค้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ ภายในสะอาดค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ไม่มีขาดเลยค่ะ คุณลูกค้า ภายในสะอาดมากนะคะ เครื่องเสียงเดิมๆนะคะ มากับรถเลย มากับโรงงานเลยนะคะ เกียร์เข้านิ่มนะคะ ไม่กระตุกค่ะ คุณลูกค้า เบาะยังสะอาดอยู่เลยนะคะ คันนี้ แอร์เย็นนะคะ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ คุณลูกค้า สีรอบๆคันนะคะ สีไม่มีแตกไม่มีร่อนนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้นะคะ ภายในสะอาดนะคะ เดิมหมดเลยค่ะ เดิมนะคะ ร่องก็เดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ฝากระโปรงยังเดิมอยู่นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ โตโยต้า วีออส ปี ศูนย์แปด นะคะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ ขับทางไกลสบายค่ะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยค่ะ คุณลูกค้า ช่วงล่างแน่นนะคะ ขับดีมากนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ รถไม่เคยแก๊สนะคะ ให้ดู รถไม่เคยแก๊สเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ เป็นรถตัวประหยัดน้ำมันเลยนะคะ คันนี้นะคะ สีรอบๆคันนะคะ โอเคเลยนะคะ ใครได้ไปคุ้มนะคะ เครื่อง เครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ เครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ รถไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ น็อต น็อตเดิมหมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ เสียงเครื่องนิ่มมากนะคะ เครื่องไม่มีสั่นเลยนะคะ เครื่องนิ่งเลยนะคะ ไม่มีสั่นเลย เครื่องเดิมๆเลยนะคะ น้ำไม่ไหลนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ควันไม่มีนะคะ เดิมๆเลยคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ คุ้มค่ะคันนี้นะคะ เป็นปีศูนย์แปด เกียร์ออโต้ไฟฟ้านะคะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ หน้าหลังเดิมเลยค่ะ คุณลูกค้า รถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็น โตโยต้าวีออส นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ลองมาดูกันได้นะคะ มาทดลองขับกันได้เลยนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรี <coughs> โทรสอบถามกันได้นะคะ ศูนย์เก้าแปด เก้าเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ห้าห้า นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์เก้าแปด เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหก นะคะ ขอโทษที เก้าเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ห้าห้า นะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ เป็นรถบ้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คันนี้ สนใจก็มา อ่า ลองขับกันได้ มาดูรถได้นะคะ ราคาต่อรองกันได้นะคะ สดผ่อนได้หมดเลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สุรถบ้านนะคะ ค่ะ ศูนย์เก้าแปด เก้าเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ห้าห้า นะคะ ถ้าสนใจ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ